ได้ ฉันเร็วมากอ่านหมดแล้วถามได้เลย
ปลูกผมแล้วจะต้องตัดผมสั้นไหมครับ
ไม่จำเป็นมีหลายวิธีให้เลือกครับ
ปลูกผมจะต้องพักงานไหมครับ
ไม่จำเป็นครับหลังจากปลูกผมเสร็จวันนี้วันรุ่งขึ้นสามารถกลับไปทำงานได้เลยครับ
ปลูกผมเจ็บไหมครับ
จะเจ็บเฉพาะตอนฉีดยาชาข้างหลัง1ครั้งข้างหน้า1ครั้งแค่นั้นเองครับ
ปลูกผมแล้วจะกลับมาร่วงไหมครับ
ผมที่เราเอามาปลูกเป็นผมที่แข็งแรงที่สุดบนศีรษะผมกลุ่มนี้จะไม่ร่วงแล้วครับ
กินยาทำให้หย่อนสมรรถภาพทางเพศไหมครับ
คนไข้ทุกท่านที่ทานยาไม่จำเป็นจะต้องหย่อนสมรรถภาพทางเพศครับในการรักษาด้วยยากลุ่มเฟเนสซิไลด์สามารถทำให้หย่อนสมรรถภาพทางเพศได้แค่ 1.7% ครับ
ผมเส้นเล็กแล้วจะทำให้มันผมเส้นใหญ่ได้ไหมครับ
ใช้การรักษาอื่นๆที่ไม่ใช่การปลูกผมเช่นกินยาทายาทำเลเซอร์หรือว่าฉีด PRP ได้ครับ
แล้วผมด้านหลังจะน่าเกลียดไหมครับ
เวลาเราจะเก็บผมด้านหลังเราจะกระจายเก็บทำให้แผลด้านหลังดูไม่แหว่งผมงอกขึ้นมาเนี่ยใครมาเปิดดูก็จะไม่รู้ว่าเคยปลูกผมมาก่อนครับสำหรับท่านไหนนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับเส้นผมไม่ว่าจะเป็นผมบางศีรษะล้านหน้าผากกว้างหรือมีรอยแผลเป็นสามารถเข้ามาพบหมอได้ที่ Max Hair Clinic ครับ